สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ สุบันนี้แอดนานาค่ะ ส่งตัวล่างชุดเต็มงวดที่ผ่านมาเข้า21ค่ะงวดนี้ save ไว้ค่ะ ต่อมาคำชะโนดใบฟ้าค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า3และ6และ8ค่ะงวดนี้เด่น0เด่น3เด่น4เด่น6เด่น8เด่น9ค่ะ ต่อมาแอดเชดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1 2ล่างค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น3เด่น6 2ตัว3 6 3 9 3 2 6 9 6 2 9 2 3ตัว3 6 9 3 6 2 3 9 2 6 9 2ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวบนค่ะมี18 19 28 29 48 49 08 09ค่ะ ต่อมาปกเขียวค่ะให้เด่น2เด่น4เด่น7เด่น5เด่น6เด่น9ค่ะ ต่อมาปักหลัก10ล่าง12ชุดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าวิ่ง2ค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น4เด่น5เด่น9 2ตัว4 1 4 2 4 6 4 8 4 0 5 1 5 2 5 6 5 8 5 0 9 1 9 2 9 6 9 8 9 0ค่ะ ต่อมาปลดหนี้เลขท้าย2ตัวค่ะเข้ามา2งวดค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1 2ล่างค่ะงวดนี้วิ่งเด่น0เด่น4เด่น8เด่น9 2ตัว8 6 8 2 8 7 8 3 0 6 0 2 0 7 0 3 9 6 9 2 9 7 9 3ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่าง4ตัวค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1และ2ค่ะงวดนี้ให้เด่น5เด่น7เด่น1เด่น8ค่ะ ต่อมาหลัก10บนค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า6และ8ค่ะงวดนี้ให้เด่น1เด่น3เด่น5เด่น7เด่น0ค่ะ ต่อมาโคตรแม่นค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้วิ่งให้เด่น2เด่น5เด่น9 2ตัว2 1 2 4 2 7 2 0 5 1 5 4 5 7 5 0 6 1 6 4 6 7 6 0ค่ะ มารวยเร็วทันใจค่ะ2ตัวล่างงวดที่ผ่านมาเข้าวิ่ง1และ2ค่ะงวดนี้วิ่งล่างให้เด่น2เด่น5เด่น6เด่น8 2ตัวล่าง6 2 6 9ค่ะ ต่อมาปักหลัก10ล่างค่ะงวดที่ผ่านมาหลุดค่ะงวดนี้ให้เด่น2เด่น5เด่น6ค่ะ ต่อมาแนวทาง2ตัวล่างค่ะมี2 1 2 5 2 7 2 8ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งล่าง5ตัวค่ะงวดที่ผ่านมาเข้า1และ2ค่ะงวดนี้ให้เด่น0เด่น1เด่น2เด่น3เด่น4ค่ะ ต่อมาแอดดั่งเม็ดทรายค่ะส่งตัวล่างชุดเต็มเข้ามา3งวดค่ะงวดนี้เซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ